สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะพบกับ LGR Letgetrich ออนไลน์นะคะวันนี้เรากลับมาอยู่กับ X-World นะคะทุกคนหลังจากที่เราอัปเดตไปนะคะว่าตัว X-World เนี่ยมีตัว AI เข้ามาใหม่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเขาเปิดให้ขุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็หลังจากที่ให้ test กันก่อนหน้านี้นะคะซึ่งสำหรับประสบการณ์ AI เนี่ยก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับคนที่จะหารายได้เพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวเกม X-World ก็สามารถมาเล่นในโหมดของ AI ได้นะคะซึ่งโหมด AI เนี่ยก็จะได้เหรียญมากถึง 100 เท่าเลยนะคะทุกคนเห็นไหมอยู่ที่หัวข้อที่ 3 นะคะแล้วก็ทักษะในการขุดเนี่ย เพื่อนๆสามารถดูได้ตรง sprite นะคะทุกคนอ่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่มี sprite นะคะเพื่อนๆต้องมี sprite ก่อนนะถึงจะสามารถเข้าเล่นในโหมดของ AI ได้นะคะก็เอาง่ายๆคือสำหรับคนที่ซื้อสัตว์เลี้ยงจะสามารถเล่นโหมดนี้ได้นะคะแต่ถ้าว่าคนไหนเป็นสายฟรีนะคะเพื่อนๆก็สามารถซื้อ sprite เพื่อที่จะมาเล่นโหมดนี้ได้เหมือนกันนะคะซึ่งราคา sprite เนี่ยมันก็จะมีลดราคาเรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหมอย่างที่เราซื้อก่อนหน้านี้เหมือนจะได้200นะทุกคน200เหรียญ World นะคะก็จะประมาณ10กว่าดอลนะก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะคะเรามีคลิปสอนวิธีซื้อแล้วนะเพื่อนๆสามารถกดมุมบนขวาได้เลยนะคะก็แบบที่บอกทุกคลิปเลยนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะเพื่อนอาจจะได้กำไรหรือว่าอาจจะขาดทุนก็ได้นะคะดังนั้นเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจเรื่องของการลงทุนด้วยตนเองนะคะถ้าใครไม่มีงบเพื่อนๆก็สามารถเล่นฟรีได้ปกติเลยนะก็เล่นเกมนะคะแล้วก็เอาตัวเหรียญบิวนะคะไปแลกขายเป็น USDT แล้วก็เอาไปขายเข้า True Wallet หรือว่าจะเข้าธนาคารก็ได้นะคะเรามีคลิปสอนไว้แล้วนะก็คลิปเดียวกันเลยนะคะมุมบนขวาเลยนะคะทุกคนมาดูในส่วนของสไปซ์ก่อนนะคะตอนนี้เขาได้เปลี่ยนทักษะนี่จะมีทักษะขุดเพิ่มขึ้นมานะคะเห็นไหมเพื่อนๆก็สามารถจิ้มดูได้นะสำหรับคนที่ซื้อก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้กำไรเยอะสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อตั้งแต่เกมเปิดตอนแรกเนี่ยตอนที่กำลังขุดมันมีคนขุดน้อยนะคะเห็นไหมตรงนี้ประมาณ มันไม่มีเลขบอกเนาะสมมติว่าเข้าตอน 0.1 ใช่ไหมแล้วสมมติตอนเนี้ยมัน 1 อย่างเงี้ยเพื่อนๆจะได้กำไร10เท่าเลยนะ ยิ่งใครเข้าก่อนก็จะได้ เหรียญเยอะนะคะสำหรับการเข้ามาเล่นในส่วนของตัว AI อันนี้นะโอเคก็สำหรับตอนนี้นะคะพูมันก็เริ่มเพิ่มขึ้นแล้วเนาะแล้วก็เรามีอยู่30ดอลนะทุกคนก็จะเอามาซื้อกำลังขุดกันนะคะทุกคนสำหรับกำลังขุดเท่าที่เราดูแล้วมัน300เหรียญ World เนาะทุกคน300เหรียญ World เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่ามันเท่าไหร่ น่าจะประมาณ25ดอลนะทุกคนอ่ะเราก็เติมมาเผื่อ นี่ อันนี้มัน เหรียญมันกำลังจะขึ้นแล้วนะทุกคนเห็นปะ นี่ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ตัว AI เปิดตัวนะ ก่อนหน้านี้ เหรียญก็จะขึ้นนิดนึงนะทุกคน เป็น 0.086 นะ ก่อนหน้านี้ก็ประมาณ 81 อะไรแบบนี้เนาะ 7 7 ปลายๆนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็น 85 แล้วนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อเหรียญ World นะคะ 300 เหรียญชิป โอ้โห 25.7 ก่อนหน้านี้น่าจะประมาณ 22 นะ ที่เราดูตอนแรก เรามี 30 ดอลกันใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมหักค่าธรรมเนียมในการซื้อด้วยนะทุกคน อ่ะ ก็จะเสียประมาณ 26 ดอลเลยนะ เท่าที่ลองซื้อ 300 เหรียญมานะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปทำการอัพเลยนะคะสำหรับตัว X Spy นะ เพื่อนๆก็สามารถอัพตรง Spy ได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปอัพตรงหน้าประสบการณ์ AI ก็ได้นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ อ่ะ แล้วก็ให้เราเลือก pool นะคะ มันจะมี 2 pool นะ ก็คือ pool ตัว ROV กับ pool ที่เป็นตัว Bit Hero นะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะเลือก pool ไหนนะ ก็จะมีราคา Market Cap บอกนะ อย่าง pool แรกเนี่ยจะเป็น 106,000 นะคะ แล้วก็ pool ที่ 2 เนี่ยจะเป็น 70,000 นะ ก็แล้วแต่นะคะสำหรับตัว Action กับ Lottery ตรงนี้นะ เราไม่แน่ใจนะว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันนี้นะคะทุกคน ทำการซื้อไปเลยนะ ชิป แล้วก็ใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เพิ่มกำลังขุดแล้วนะ เหมือนจะยิ่งเล่นก็จะยิ่งได้โทเค็นเยอะนะ เท่าที่เขาบอก เพื่อนๆก็จะเห็นนะ ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่นะ ก็คือจำนวน 2 ชั่วโมงนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูนะคะว่า 2 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะสำหรับการเข้าไปขุด ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะอัพนะคะ ก็สามารถมาอัพตรงนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็นเวล 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารอดูนะว่าอีก 2 ชั่วโมง จะเป็นยังไงนะคะ ก็หลังจากที่หาข้อมูลมานะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถกดรูปตัวอะไรเอ่ย การขุดคืออะไรตรงนี้มาอ่านเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับ ตัว เอเจนต์ที่เราซื้อเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะว่าเรานะคะจะสามารถ ขุดได้ครั้งเดียวต่อวันนะคะ โดยการขุดแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งเท่ากับว่า 1 วันเนี่ยเราสามารถขุดได้แค่ 1 รอบนั่นเองนะคะทุกคน แต่สำหรับ อัตราการขุดเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าจะได้โทเค็นประมาณเท่าไหร่นะ ซึ่งระหว่างการขุดนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะมีโอกาส drop หีบสมบัติด้วยนะคะสำหรับการ drop หีบสมบัติเนี่ยก็จะมีระดับความหายาก 4 ระดับเลยนะคะ ยิ่งเรามีกำลังขุดเยอะเท่าไหร่นะก็จะมีโอกาส drop ตัวหีบสมบัติมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเราอยาก drop หีบสมบัติเนี่ยเราก็สามารถไปอัปเกรดตัว น้อง Sprite ของเรานะคะ ตรงทักษะนะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะอัพเลเวลน้องเยอะๆนะ มันจะมีทักษะ lucky นะ ก็คือสถานะที่ทำให้เรานะคะสามารถ drop ตัวหีบได้มากกว่าชาวบ้านนั่นเองนะคะ โอเคนะ หลังจากที่เราขุดไปครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ ทุกคนก็มาเช็คในกระเป๋าตังค์นะ จะเห็นได้ว่านะคะเหรียญที่เราขุดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะสำหรับเรานะคะ ก็ขุดมาได้ 6,875 เหรียญนะคะ หรือประมาณ 0.83 นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนจะเอาเหรียญตรงนี้ที่เราขุดได้นะคะ ไปขายนะ ทุกคนก็จะงงแล้วว่ามันขายตรงไหน เพราะว่าจิ้มเข้าไปเนี่ยมันไม่มีเมนูในการขายนะ พอกดแลกเนี่ยก็ไม่มีจำนวนเหรียญขึ้นนะคะ ก็ให้เพื่อนนะคะไปขายในหน้าที่เราขุดนั่นเองนะ ก็ไปที่สไปซ์ของเรานะคะ หรือว่าจะไปที่ในส่วนของประสบการณ์ AI ก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปเลย หลังจากนั้นก็จิ้มตัวเลือกนะคะ ที่เราขุดเนาะ ใครที่ขุด Bit Hero ก็เลือกได้เลยนะคะ ส่วนเราขุดตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นคำว่าขายนะเห็นไหม นี่เราก็สามารถกด Max ไปได้เลยนะคะ ก็จะมีค่าฟรีอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหม ซึ่งเราแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆนะคะ ถือเหรียญไว้ก่อนนะ ก็เหรียญราคากำลังขึ้นเรื่อยๆเลยเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าระหว่าง 4 ชั่วโมงหรือว่า 1 วัน 1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ เหรียญก็เป็นกราฟเขียวขึ้นนะคะ ถ้าใครที่ยังอยากจะได้กำไรมากกว่านี้นะคะ เราก็แนะนำว่าให้เพื่อนนะคะ ถือเหรียญไว้ก่อน ก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเพื่อนขายตอนนี้เนี่ยก็จะได้เท่าที่เพื่อนขุดได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับการขุดเนี่ยก็แบบที่เขาบอกเลยนะคะว่า 1 วันนะคะเราจะสามารถขุดได้แค่ 1 ครั้งนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราขุดไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันจะมีคำว่า เครื่องกำลังร้อนอะไรแบบนี้นะ รอเครื่องเย็นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปให้เพื่อนๆดูนะ ไปตรงสไปซ์นะคะชึบ แล้วก็ให้เรากดตรง ตัวที่เราขุดนะคะ เห็นไหมมันกำลังรอทำการเย็นอะไรแบบนี้เนาะเขาก็แปลไทยมา น่าจะแปลตรงตัวมานะทุกคนก็คือตอนนี้เราต้องรอนะคะ อีก 16 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะสามารถขุดได้อีก ก็เท่ากับว่ามัน cooldown 24 ชั่วโมงนั่นแหละนะทุกคนสำหรับการขุด 1 ครั้งก็คือขุดได้วันละรอบนั่นเองนะคะ ซึ่งใช้ระยะเวลาในการขุดอยู่ที่ 2 ชั่วโมง แล้วก็ Energy ใช้ 2 Energy ต่อวันนะคะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะอยากได้จำนวนเหรียญเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถอัปเกรดเรื่องของการขุดได้ตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเวล2นะคะ ก็จะเพิ่มอีก 300 นะคะ เพิ่มเลเวลละ 300 เหรียญเวิลด์ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวิธีการขุดแล้วก็วิธีการขายเหรียญนะคะ ก็สำหรับเกมนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถหาตัว รายได้เพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวเกม X-World นะคะทุกคนยังไงก็ฝากเพื่อนไว้นะคะสำหรับ X-World นะสำหรับสายฟรีก็ยังเล่นได้เช่นกันนะคะ หรือว่าใครจะเล่น เก็บให้ครบแล้วก็มาซื้อตัว X Spike เอาไปขุดก็ได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่มองในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะคะทุกคนเอาเป็นว่าใครไม่เข้าใจอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปมือใหม่เนี่ยเพื่อนกดมุมบนขวาได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะรวมไปถึงอย่าลืมกรอกอั่งเปากันด้วยนะคะจะได้เหรียญบิวฟรีๆนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย